สวัสดีทุกคนมื้อนี้เกี่ยวข้าวเด้อ ม่วนม่วนเกี่ยวข้าวมื้อแรก นี่ มีอาเมอาไม วัวเกี่ยวข้าวสามคน ข้าวสุกแน่กับบ่สุกแน่เด้อทู แดดฮ้อนฮ้อน น้ำมาไปหมดครึ่งหนึ่ง นี่เด้อพี่น้องเกี่ยวข้าวเด้อ เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว
สิบห้าปี เตียงซัมเมอร์ยานะยานะมา
บรรยากาศดีดี
ตัวซายาชาแบงเนี่ยนี่แบงเออเลิกแบงมาเลย ก็โดนสมุนที่ก็ได้ มือซ้ำที่เรียนตัด เลื่อยเลื่อยกระบองการเลื่อย เออที่เรียนตังแห้ง